สวัสดีครับ ท่านพี่น้องชาววันจันทร์ทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติติดตามเข้ามารับฟังกันครับ วันนี้ จะเป็นการทำนายทายทักคนที่เกิดวันจันทร์ ตามตำราพรหมชาติ ซึ่ง จากตำราพรหมชาติเนี่ยท่าน ได้เขียนคำทำนายไว้เป็นบทกลอน แล้วกระผมก็ได้นำเอาบทกลอนนั้น มาถอดเป็นคำบอกเล่า เพื่อจะได้ สะดวกในการรับฟังกันครับ เรา ลองมาติดตามกันดูนะครับว่า ท่านทำนายคนวันจันทร์ไว้ว่าอย่างไร เริ่มต้นอย่างนี้ครับท่านบอกว่า คนวันจันทร์เนี่ย มีญาติพี่น้อง ก็เสมือนว่า ไม่มีญาติพี่น้องเลย เพราะว่าโดยมากส่วนใหญ่แล้วจะ พึ่งพาอาศัยอะไรกันไม่ได้เท่าไหร่นัก คนวันจันทร์เนี่ยจะเข้าใน สุภาษิตที่ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นั่นก็คือ ต้องหาเงินหาทองด้วยตัวเอง ใช้ความเพียรพยายามด้วยตัวเองใช้มือซ้ายมือขวาอ่าเป็นที่พึ่งเป็นที่หาเงินหาทองและท่านเปรียบไว้ว่า เงินทองเปรียบเสมือนพี่น้องเอาท่านว่าไว้อย่างนั้นเลย ในด้านอุปนิสัยของพี่น้องชาววันจันทร์เนี่ย ท่านกล่าวไว้ว่า มักจะเป็นคน ตรงไปตรงมา จะพูดจะคิดจะทำอะไรก็ทำแบบตรงไปตรงมา เป็นที่ นิยมชมชอบ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงมาก แล้วอุปนิสัยอีกอย่างหนึ่งของคนวันจันทร์นี่ ท่านกล่าวว่า ถึงเวลาที่ โมโห ถึงเวลาที่โมโหหรือโกรธเนี่ยจะเป็นคน โมโหร้ายมาก เป็นคนใจแข็ง ไม่ยอมแพ้ใคร มีวาจาที่เผ็ดร้อนรุนแรงมาก โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับพวก ญาติ กับพวกพี่น้องต่างๆเนี่ย แม่อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยทีเดียวนะอยู่ใกล้กันนี่ก็ จะมีเรื่องมีปัญหากัน ทุกทีครับ มักจะเป็นอย่างนั้น ถัดมาท่านกล่าวไว้ว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย มักจะมี ตำหนิโดดเด่น ตำหนิที่โดดเด่นนั่นก็คือพวก ไฟปาน ขี้แมงวันต่างๆเหล่านี้นะ ถ้าอยู่นอกร่มผ้าก็อาจจะเป็นจุดเด่นที่คนเห็นได้ชัดหรือว่า อยู่ในร่มผ้าก็จะเป็น จุดที่เด่นชัดเหมือนกันนี่เป็นเรื่องของ ตำหนิ เกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุเป็นอย่างไรครับ ท่านกล่าวไว้ว่าให้คนวันจันทร์เนี่ยพึงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง ฟืนฟืนไฟไฟไว้สักหน่อย เพราะ ท่านกล่าวว่าโดยมากเนี่ย อุบัติเหตุของคนวันจันทร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากความร้อนจากฟืนฟืนไฟไฟนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับอ้าว ท่านกล่าวไว้ว่าคนที่ เกิดวันจันทร์เนี่ยนะ โดยมากนี่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ท่านจะอยู่ในสถานภาพใดก็ตาม อย่างเช่นว่า ท่านอาจจะเป็น คนที่ทำงานภาครัฐภาคเอกชน ห้างร้านบริษัทองค์กรต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย มักจะมีปัญหากับคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า หรือ อาจจะมีปัญหากับ เจ้านายของตัวเองก็ได้ ตามตำรากล่าวไว้ว่าอาจจะมีปัญหาใหญ่ๆถึง สองครั้งด้วยกันนะเกี่ยวกับ เรื่องราวของ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแหละนะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นอย่างไร ท่านกล่าวไว้ตามตำราว่าคนเกิดวันจันทร์นี่โดยมากส่วนใหญ่นี่ จะเป็นหญิง หรือจะเป็นชายก็ตามเนี่ย มักจะเป็น แม่ไม้ มักจะเป็นพ่อไม้ คือมักจะไม่ประสบผลสำเร็จในการแต่งงานแต่งการครั้งแรกๆครับ แต่เกณฑ์ชะตาชีวิตของ คนวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่า จะได้ดิบได้ดีในภายหลัง จะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีหลักฐานที่มั่นคง และในที่สุดทำไปทำมานี่ก็จะกลายเป็นว่า เอาเป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องได้แม่เป็นธรรมดานะครับพอ มีหลักฐานมีฐานะที่มั่นคงอ้าวมีปัญหามีเรื่องอะไรก็แล้วแล้วกันไปอ้าวพี่น้องก็อาจจะมาเป็น ผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆก็เป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องได้ในที่สุด ท่านกล่าวไว้ว่า คนวันจันทร์นี้นะครับ นาม ของคนวันจันทร์เนี่ย เป็นนาม ธาตุไม้ ในนามกำเนิดของคนวันจันทร์ ในนามกำเนิดเรียกว่าธาตุไม้ครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ การทำนายทายทัก ที่นำมาจากตำราพรหมชาติครับ ท่านฟังแล้วเป็นอย่างไร ถ้าท่านฟังแล้วชอบนะครับขอความกรุณาสนับสนุนกันด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้า เอาละวันนี้ก็ต้องลาจากท่านไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ